สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมใน Five Nights at Freddy's สี่ Intro เริ่มได้ อยู่กับผมในเกม Five Nights at Freddy's สี่ นะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาเล่น เกมผีกันมั่งนะครับ อ่า หลังจากที่เล่นเกมอินดี้มาตลอด นี่มาเล่นเกมผี อ่า มีแขกรับเชิญนะครับ ที่อยู่ตรงมุมล่างขวาหน้าจอนะครับ เขาชื่อพี่บาว ตั้งชื่อให้เขาครับสวัสดีพี่บาว เออสวัสดีน้อง เป็นไงมั่งไม่ได้เจอตั้งนาน พี่ไปอยู่ดาวจะพี่ไปอยู่ดาวอังคารมาแป๊บเดียวน้องเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเลย เออเออทำไมพี่เสียงเปลี่ยนขนาดนั้นนะครับ ก็พี่ไปฝึกภาษาเอเลี่ยนมายังไงล่ะ เสียงเปลี่ยนไหมล่ะน้อง โคตรเปลี่ยนเลยครับพี่เอาละครับ วันนี้ มาอยู่กับพี่ครับ ก็จะสังเกตว่า พี่เขาเป็นตัวนำความแหลกมาครับ อะไรครับน้อง พี่ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ เกี่ยวสิพี่เห็นไหม โทรศัพท์ผมแหลกเลย จริงเจ้าหมี จริงมั้งครับ เอ้ยนั่นใครนะ จับ น้องมีลูกไหมแล้วเหรอเอิมนี่น้องผมครับ เอาเหรอ งั้นเขาก็เป็นน้องฉันเหมือนกันนะสิ ไม่รู้สิครับ ใช่ไหมเจ้าหมี
อะไรเหรอ
ตายอีกแล้ว ตายตลอด ตายทั้งปี ตายทั้งชาติ ไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องมาหลอกกูด้วย เอาละครับ เป็นไงพี่วัว เห็นไหมบอกแล้วพี่ตัวนำซวย อะไรล่ะน้อง พี่เพิ่งมาเองนะ ตัวนำซวยแล้วขนาดนั้น มาต่อกันเลย มาต่อกันไอ้ไอ้พี่หมีนำซวย เห็นไหมเมื่อกี้โดนไอ้เหี้ยแมวหลอก เออพี่เบาว่ามันไม่ใช่แมวนะครับ มันคือหมามากกว่า เออหมาหรือว่าแมวนั่นแหละ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว เอาหน้าไถไปกับดิน ทำไมมันต้องเดินก้มหน้าด้วย เอาหน้าไถไปกับดิน ตีสอง เปิดเสียงหน่อย ไม่ได้ยินอะไรเลย อีกนิดนึง ก็ไม่ค่อยได้ยิน ว่าไงครับพี่บ่าวเงียบไปมีอะไรเหรอครับ มีอะไรเหรอครับพี่บ่าว เฮ้ยน้องมาเลียนเสียงพี่ได้ไงนะนั่นมันเสียงพี่นะ เออไม่เป็นไรครับ พี่บ่าวมีอะไรจะบอกพี่บ่าวมีอะไรจะบอก ให้น้องหันหลังไปหนึ่งก้าว แล้วน้องก็จะเห็นน้องหมีเออผมรู้ แล้วให้น้องอยู่ข้างมาอย่างนี้สองสามนาที แล้วน้องก็จะเห็น เห็นอะไรครับ เห็นในตัวที่อยู่หันหลังกลับไปอะ ครับ ยังไงต่อครับพี่ แล้วไฟไฟฉายมันก็จะกระพริบ พี่ไปรู้มาจากดาวอังคารพี่เพิ่งไปดาวอังคารมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง เพิ่งกลับมา แล้วให้น้องเดินไปทางประตู ทางนี้แล้วน้องก็จะเห็นเห็นอะไรเห็นหลอดไฟเห็นโคมไฟเออผมรู้แล้วครับพี่ เห็นตายเถอะ มันจะอะไรขนาดนั้น
สามเอ
<coughs> แล้วไงต่อพี่ น้องหันหลังกลับไป อุ๊ยนี่ไงพี่บอกแล้ว พี่ไปเรียนรู้ <laughs> เห็นไหมพี่บอกแล้ว พี่ไม่เชื่อน้องเห็นไหมโดนกัดตายเลยครับเค้กกัดมันกัดพี่ได้เห็นไหมน้องเลือดสาดเลย เห็นไหมเลือดสาดเลยน้อง
เอากูด้วย
บอก สวัสดีครับ เออ ทำไมล่ะพิม เงียบไปเลยครับเป็นคำพูดที่ดีมาก ขอบคุณ
คุณสุดยอดเลยครับฟิล์ม
โอเคครับอ่าไงต่อครับพี่บอกผมทำไมครับเนี่ยผมไม่อยากโดนหลอกครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ไปรู้วิชาหยุดจากดาวอังคารมาเขาไว้ทำอย่างนี้พี่ก็เลยลองทำดู
แต่จำเอาไว้ได้มาจากดาวพุธ
มึงมาจากดาวพุธ กูมาดาวอังคารตอนนี้ไม่อยู่ที่ดาวพุธ
ไอเยดูมาจากดาวศุกร์
เอิม ผมมาจากดาวซิริอุส เอออืมเออแล้ว งั้น
แม่พี่มารับตามแม่
เห็นไหม พี่บ่าวผมบอกแล้วผมจะไม่ทำอะไรตามพี่อีกแล้วงั้นก็ตามใจน้อง
ไอ้ฟิล์มกลับไปดูเยอะแม่เรายังไม่มารับแม่เราไปล้างรถกู
งั้นก็ตามใจเลยน้องถ้าน้องไม่เชื่อพี่ก็ไม่เป็นไร เออผมไม่เชื่อพี่อยู่แล้วเพราะพี่ทำให้ผมโดนหลอก ใน Minecraft ก็เหมือนกัน ผมจะไม่เชื่อพี่อีกแล้วถ้าผมไปเล่น Minecraft มานะ แต่ว่าทำไมมันเดินช้าจังบอกน้องอยากรู้ไหมทำไมถึงเดินช้า อยากรู้เลยครับพี่ ให้น้องทำตามพี่นะผมไม่ทำแล้ว พี่ไปต่อกันเลยตอนตีหนึ่ง พี่บ่าวว่ามาทำอะไรไม่รู้ พี่บ่าวครับผม พี่ช่วยไปไกลๆได้ไหม ไม่ได้ครับ พี่ต้อง น้องต้องสร้างประตูให้พี่ นี่ไงมีประตูทั้งสามบานพี่ไม่ไปล่ะ อ๋อ พี่ไม่กล้าไปเดี๋ยวพี่โดนหลอก อ้าวพี่กลัวแล้วพี่มาบอกผมตามทำไม ไม่รู้ครับ พี่ไม่รู้ พี่เพิ่งมาจากดาวอังคาร พี่ไม่รู้อะไรทั้งนั้น โลกเปลี่ยนไปตั้งสิบปีแล้วพลเอกประยุทธ์มาได้ไงไม่รู้ ใครเลือกวะเนี่ยเอาไม่รู้ครับ ในหลวงเลือกมั้งครับ พี่บ่าว พี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ว่าที่นี่บ้านของใคร บ้านของมึงไงล่ะ มันถามกูแล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะ กูจะไปถามใครล่ะเนี่ย อืม หวัดแดกแล้วครับ พี่บ่าว พี่บ่าว ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหม พี่บ่าว พี่บ่าว ฮัลโหล ฮัลโหล พี่บ่าว มันจะมาหลอกผมไหมเนี่ย พี่บ่าว ติด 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 เออเออน้อง พี่ไปขี้มา โทษที เออเออเออ พี่ไปขี้ต่อให้เสร็จก็ได้ เดี๋ยวผมอยู่คนเดียวได้ เออ งั้นพี่ไปก่อนนะ ต้องอยู่คนเดียวจริงๆเหรอวะเนี่ย ผมต้องอยู่คนเดียวจริงๆเหรอ พี่บ่าวเขาไม่อยู่แล้ว บ้านนี้มันละมันอลังการเหลือเกิน เดินถอยหลังได้ด้วย โหดไปเปล่า แล้วเวลาเดินทำไมต้องเอาหน้าไถไปกับพื้นด้วยวะ อยากรู้
หน้าไทยกับพื้น
เนี่ยดูแต่มันเอาหน้าก้มพื้น
กลัว
ถ้ามันไม่เอาหน้าไถไปกับพื้นแล้วมันให้เอาหน้าไถไปกับเพดานหรือไง
มันกลัวแล้วมั้ง
วนสลับไปสลับมา พี่บัวครับ ขี้เสร็จยังครับ
เอื้อมันมาเลี้ยวพี่วันนี้
พี่บัวครับ ช่วยผมด้วยครับ
อา เออเดี๋ยวเราว่าโดนหรอ
พี่วัวครับ
ไม่รู้
มันมาประตูไหนครับ พี่วัวขี้เสร็จยังครับ พี่วัว
เดี๋ยวภาคในแม่ให้
พี่วัว
ไอ้ที่แม่ตัวเล็กๆอ่ะ
พี่วัว พี่ พี่วัวครับ ขี้เสร็จยังครับ
ผมกำลังจะโดนหลอกแล้วเลยครับ
อ่า อ่า
ปักไม่ทันมันเร็วเลย
อ่าพี่วัว พี่วัว กลับโลกไหมครับไปแล้วหรือไงอ่ะ พี่วัว ตีสี่แล้วนะ ไม่คิดจะมาบ้างเหรอ ขี้ไปเป็นกี่ชั่วโมงแล้วครับ พี่วัว ตียังครับ พี่วัวครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตควาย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  พุทธังกะละสังกะมากะละโมกะควายควายอะไรเนี่ย พี่วัว รู้วิธีไล่มันไปไหม ว่าขี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ อุ้ยตีสี่แล้ว เสียงอะไรอ่ะ มาทั้งเสียงมาทั้งกลิ่น เอ้ย
ว้า
มาทั้งเสียง ฮะ นับคนมา โอเคครับ วันนี้ก็ อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดี ขอตัวลาไปก่อน วันนี้พี่บ่าวยังวัน
กูจะฆ่ามึงตาหน้า
วันนี้ วันนี้พี่บ่าว พี่บ่าวเขาขี้ไม่เสร็จครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ โดนหลอกสอบรอบเลยเอ้ย